กราบสวัสดีน้อยน่ารักนะครับกลับมาให้ผม Pokemon Trading Card Game Pocket นะฮะวันนี้เราอยู่กับอีกหนึ่ง deck นะครับที่แบบหลายคนขอนะครับและแม่งเป็น pokemon ขวัญใจของหลายๆคนนะครับนั่นคือตัวนี้ครับลิซาดอนนะฮะหรือ Charizard ของเรานี่เองนะครับแล้วแต่ว่าใครจะชอบเรียกชื่อญี่ปุ่นหรือชื่ออังกฤษนะฮะอันนี้แล้วแต่เลยนะครับอีตัว Charizard ของเรานะครับเวอร์ชันนี้อัปเกรดขึ้นมาใหม่แบบโคตรโหดโคตรอันตรายนะฮะ คือเมื่อก่อนเนี่ยร่างหนึ่งเนี่ยนะครับมันจะเป็นแบบหนึ่งจี้ตีสามสิบแต่ดิจี้ถูกป่ะแล้วร่างสองแม่งก็ใช้สามจี้คือแม่งกากครับคือร่างหนึ่งร่างสองแม่งตีไม่ได้ครับคือถ้ามือคุณบอดเนี่ยแม่งแหงนเลยทำอะไรไม่ได้นะครับแต่พอไปเวอร์ชันนี้ครับอีเวอร์ชัน shiny ของมันนะครับที่แบบ pokemon แบบ shiny นะครับซึ่งคุณไม่ต้องใช้ shiny ก็ได้นะคุณใช้ร่างปกติก็ได้นะครับร่างปกติของมันต้องเป็นซองเวอร์ชันใหม่นะเวอร์ชันใหม่อีเวอร์ชันแบบซองที่มีตัว shiny ครับเออเวอร์ชันนั้นนะครับลิซาดอนนะครับร่างหนึ่งร่างสองแม่งตีได้แล้วครับหนึ่งจี้ตียี่สิบ สองจี้ตีสี่สิบนะครับพอคุณขึ้นร่างที่สามแปะโป้งครับกลายเป็นสามจี้ตีหกสิบแม่งโหดมากครับแล้วอีก turn หนึ่งติดจี้ตีสี่ร้อยไอ้ตีสองร้อยครับจบเลยจบเลยครับนั่นหมายความว่าระหว่างทางคุณจะมี damage ขึ้นมาแล้วประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถ้ามีมอนตัวไหนทนได้ก็ก็ให้มันทนไปนะครับแต่ส่วนใหญ่แล้วร่างแรกแม่งไม่ค่อยทนกันเท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้มันเล่นได้ครับต่อให้มันมือบอดมันก็ยังเล่นได้แต่ไม่ใช่หมายความว่ามีนกไฟขึ้นมีร่างหนึ่งขึ้นเอาร่างหนึ่งขึ้นนะไม่นะคุณก็ยังเอานกไฟขึ้นอยู่ดีนะครับเพียงแต่แค่ว่ามันมาปิดจุดอ่อนครับในกรณีที่สมมุติว่าถ้าร่างหนึ่งร่างสองมันขึ้นแล้วร่างสามยังไม่มามันก็ยังพอที่จะสู้ได้นะครับเอาแบบนี้แล้วกันนะฮะคราวนี้ line up ที่เติมเข้ามาครับเราจะเติมเชมินเวอร์ชันหนีนะครับตัวที่เป็นใช้ Sky Support นะครับที่ทำให้ถ้ามันอยู่แถวหลังอ่ะตัวหน้าลดค่าหนีลงหนึ่งนะครับมันจะทำให้ทั้ง deck เนี่ยเหลือค่าหนีแค่หนึ่งหมดทุกตัวครับนกไฟยังไงคุณก็ต้องมีติดจี้ไว้หนึ่งอยู่แล้วถูกป่ะเอาไว้ดีดเหรียญครับว่าเพื่อติดติดไฟเข้ามาถ้าเชมินมานกไฟก็คือหนีแค่หนึ่งครับเพราะฉะนั้นมันก็โอเคครับมันทำหน้าที่ของมันแล้วแล้วคุณเอา Charizard ขึ้นไปเคลียร์นะครับ Charizard เนี่ยเป็น EX ตัวเดียวนะครับตอนนี้ที่ไม่มีมอนตัวไหนทน damage มันได้เลยนะครับไม่ว่าคุณจะติดเคปติดนู่นติดนี่มีบูมีหาเหวอะไรก็แล้วแต่ไม่มีตัวไหนทน damage ได้นี่ครับต่อให้เป็นเต่าน้ำก็เถอะนะครับติดเคปมาแม่งก็ทนไม่ได้ยกเว้นเขาจะมีบูครับแต่ส่วนใหญ่แล้วแม่งไม่ใส่กันหรอกบลูนะฮะเชื่อเลยครับไม่มีไม่มีนะครับหรือจะเป็นแบบบานะที่แบบเป็นหนึ่งร้อยเก้าสิบแปะเคปเป็นสองร้อยสิบแม่งก็แพ้ไฟอยู่ดีครับเพราะฉะนั้น Charizard เป็นตัวเดียวที่แบบเคลียร์แล้วจบนะครับ Charizard เวอร์ชันใหม่ไม่ค่อยโอนะฮะพี่เลยไม่ใส่มาสักใบเดียวนะครับคือมันตีแค่หนึ่งร้อยห้าสิบแล้วไงอ่ะมันคุณไปเล่นตัวอื่นดีกว่าป่ะนะครับคือไปเล่น EX ตัวอื่นที่ตีหนึ่งร้อยห้าสิบเยอะแยะนะฮะคือคุณไม่ต้องมาแบบใช้ตัวนี้เลยครับ turn หนึ่ง turn สอง turn สามแม่งก็ยังตีไม่ได้ต้องเรียกจี้ขึ้นมาติดคุณชะงักไป turn หนึ่งแล้วมันไปชะงัก turn ที่สามคุณนึกออกป่ะเพราะฉะนั้นมันไม่ work ครับชะงัก turn ที่สามนี้ไม่ work มากๆชะงักหนึ่งชะงักสองได้แต่สามคุณต้องตีแล้วครับไม่งั้นฝั่งตรงข้ามแบบเอามอนตัวใหญ่ขึ้นมาเคลียร์คุณเจ๊งคุณน็อกทั้งหมด นะฮะเพราะฉะนั้นนะครับนี่คือ line up เลยนะครับ Charizard ร่างหนึ่งร่างสองร่างสามนะครับเป็นเวอร์ชัน shiny ทั้งหมดนะครับเพียงแต่แค่ว่าตัว Charizard EX เอาเป็นเวอร์ชันเก่านะครับที่แบบมีดิส สอง จี ตี สองร้อยนะครับนกไฟใส่ทั้งสองตัวนะครับจะ promo ไม่ promo แล้วแต่คุณเลยแล้วแต่ชอบนะครับเชมินเวอร์ชันหนีใส่ไว้หนึ่งนะครับ potion ใส่ไว้หนึ่งบางคนถามว่าพี่ใส่ไว้ทำไมนะครับคุณต้องเอาไว้เลี้ยงครับเลือดเนี่ยบางทีมันไม่พอครับคุณต้องใช้ potion ในการเลี้ยงให้มันทนได้ครับยี่สิบนี่สำคัญมากนะครับสำหรับ patch นี้ณปัจจุบันนะ potion ไงต้องใช้นะครับ X Speed หนึ่งใบพอนะครับในกรณีที่สมมุติว่าไอแบบ Charizard ร่างหนึ่งขึ้นนะเรานกไฟตามมาคุณต้องหนีขึ้นไปอะไรเงี้ยใบเดียวพอนะครับแล้วคุณมีเชมินเข้ามาชดเชยแล้วเชมินเนี่ยเหมือน X Speed เคลื่อนที่นะครับเพราะฉะนั้นมีเชมินกับ X Speed เนี่ยก็โอเคแล้วนะครับบางคนถามพี่แล้วทำไมมึงไม่ใส่เชมินแม่งไปเลยสองใบไม่ work ครับใบเดียวพอนะฮะถ้าสองใบปุ๊บโปเกบอลแม่งกลายเป็นมีมอน basic หกตัวแม่งดึงไม่ขึ้นนะฮะเดี๋ยวมันจะแหงนนะครับเพราะฉะนั้นเอาแค่นี้นะครับโปเกบอลสองใบเหมือนเดิมนะครับ pokemon คอมมูในเมื่อมีร่างสาม Charizard คือหัวใจฉะนั้นคุณต้องใส่คอมมูสองใบครับยังไงก็ต้อง trade ให้ได้นะครับเคฟใส่ไว้นะครับแล้วแต่สถานการณ์นะครับ Professor Oak นะฮะสองใบนะครับซาบีน่านะครับหนึ่งใบนะครับ pokemon คอมมูเซ็นเตอร์เลดี้นะฮะหรือว่าพยาบาลสาวของเรานะครับใส่ไว้แค่หนึ่งใบพอนะครับบางคนบอกพี่ทำไมทำไมไม่ใส่แบบสองใบไปเลยนะครับคือบางช็อตคุณต้อง heal สองใบนะครับถ้าคุณใช้ Lady ไปแล้วคุณจะใช้ Lady อีกใบไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเลยคิดว่า Lady หนึ่งนะครับแล้วก็ใช้ heal อีกหนึ่งรวมกันเป็นห้าสิบเพียงพอนะครับเหตุผลที่ไม่ใส่สองใบด้วยเพราะว่าไม่งั้นเทรนเนอร์คุณจะหนักเกินไปครับแล้วแล้ว deck คุณเนี่ยตอนนี้ถ้าคุณใช้โอ๊กใช้ซาบิน่าอะไรเงี้ยแล้วแบบมา Lady อีกมันมันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะฮะเพราะฉะนั้นอันเนี้ยคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูนะครับส่วนการ์ดถ้าคุณอยากจะปรับเปลี่ยนเนี่ยเอาซาบิน่าเข้าอีกใบก็ได้นะครับแล้วที่จะเอาออกเนี่ยนะครับจะเป็นคอมมูออกก็ได้นะครับหรือจะเป็นเคฟก็ได้อันนี้คุณลองตัดสินใจดูเองนะว่าอันไหนมัน work หรือไม่ work นะแต่ส่วนตัวแล้วถ้าพี่จะใส่นะพี่จะเอาซาบิน่าสองใบแล้วก็เอาเคฟออกอีกใบหนึ่งนะครับลองปรับดูแต่บางช็อตคุณต้องการซาบิน่าจริงๆครับนะฮะเพราะว่าแบบต้องการเบรกเกมเสิร์ฟเขาเคฟคือเหมือนคุณเอาไว้ยื้อให้นกไฟดีดเหรียญได้อะไรประมาณนี้นะฮะเพราะฉะนั้นแล้วแต่ครับแล้วแต่การเล่นคุณลองเล่นไปก่อนแล้วคุณลองปรับว่าสไตล์ไหนเหมาะกับคุณแล้วคุณลองดูนะฮะเพราะฉะนั้นเมื่อคุณเข้าใจ line up เข้าใจ concept แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีการเล่นกันฮะไปครับเจอต่อสู้ <laughs> มือไอ้เหี้ยเออมืออย่างเหี้ยเลยครับ อืม ทำอะไรไม่ได้เลยครับทำอะไรไม่ได้เลยจริงจังครับ มือแม่งบอดสนิทเลยฮะ เธอหน้าถ้าเขายังแบบอึมอึนอยู่ยังไม่แปลงร่างผมจะซาบีน่าละ เตะแล้วผ่านไป เตะแล้วผ่านไป อย่าอย่าคิดเยอะไอ้หนูคิดคิดเยอะๆอย่าเพิ่งทำอะไรเออสวย เรียบร้อย เรียบร้อย ไอ้หนุ่ม เอ็งมัน เอ็งดูคลิปเยอะไปอ่ะเออ ไม่รู้จะพูดยังไงดี นี่ไง นี่ไง ขึ้นมาเน่ขึ้นมาเน่ เรียบร้อยครับคือมันคิดเยอะไงมึงคิดเยอะ เจอกูเข้าไป ฟินฟินครับทุกคนไปครับเกมที่หนึ่งนะฮะไปครับลุยต่อครับ เริ่มก่อนนะครับ deck อะไร deck พืช โอ้โหมือกูเลยนี่ อ่ะสตาร์ทแล้วครับทำอะไรไม่ได้ เอ่อโปเกบอลนะครับ เชมิน ดูดีอยู่แต่ไม่ดูจะดีกว่านะครับ เอ่อ end turn ครับทำอะไรไม่ได้เลยครับไม่มีอะไรให้ทำเลยครับ เคฟนะครับ ตอนนี้แม่งเคฟกันหมดนะครับมือบอดแบบโอ้โห ไอ้เหี้ย นี่แม่งกีฬาสีมือบอดปะเนี่ยหืม นี่แม่งแข่งกันมือบอดชัดๆนะครับ แต่ก็มันคือข้อดีของของ deck นี้นะคือ ไอ เนี่ยครับ deck รุ่นใหม่นะครับ Charizard รุ่นใหม่คือต่อให้มือบอดมันก็ยังไหวครับ ตีสี่สิบป่ะใช่ ตีอ่ะ เฮ้ยเอ็งตีจริงเหรอวะ คือเอ็งแบบมือไม่ไหวขนาดนั้นเลยวะไม่ไรแต่ผมเก็บเชมินก่อน โอ้โหไอ้เย็ดเข้ เฮ้อ ลงนี่ ลงเชมิน ลงนกไฟครับ นี่ ลงให้แม่ง <laughs> ยอมอะครับยอม ข้อดีของ Charizard เวอร์ชันนี้เลยนะจากใจเลยนะคือมันไม่มีเวอร์ชันแบบมือบอดถ้าเป็นสมัยก่อนแม่งตีไม่ได้ถูกป่ะตัวแบบร่างสองก็ยังตีไม่ได้คือแม่งตีได้แค่ Charizard ครับเพราะฉะนั้นมันแก้มาค่อนข้างดีนะ Charizard เวอร์ชันนี้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูครับ เริ่มก่อนนะฮะ โหมือ เออ อืม อืม เหมือนจะดูดีเลยนะ ได้แต่เหมือนจะนะครับ เด็กเรามีเก้านะครับมาหนึ่ง สอง สาม สี่โอ้โหลายมาแบบนี้ ลงไปแล้วกันเผื่อซาบีน่านะฮะ ดีดเหรียญลูก หนึ่งเองเหรอ มอนขึ้นหมดแล้วนะครับ ผมเดาว่า turn หน้าเขาอาจจะดอนนะครับ เป็นไปได้ว่าเขาจะดอนจี้มาแล้วตีร้อยนะฮะ ก็ ไม่เป็นไรครับ เขาตีร้อย ถ้าดอนมาเขาจะตีได้แค่หนึ่งร้อยคือ maximum ป่ะ ใช่ ผมก็ผมก็ยังได้อยู่อ่ะ ผมก็ยังได้อยู่อ่ะ ถ้าเขาดอนมา ติดปุ๊บดอนมาตีร้อย เออ ผมก็ไปเรื่อยๆอ่ะ ผมไปเรื่อยอ่ะ กูไปเรื่อยอ่ะ กูดีดเรื่อยแล้วอ่ะ อ่ะดิ กูดีดเรื่อยแล้วอ่ะ มือกูนี่นะ มีใครให้แย่กว่านี้ไหมฮะ หนีเปล่า ไม่หนีเว้ย เคฟเว้ย จี จี แล้วไอ้หนู ไป จี จี ไป ไป พี่หนีฟรีแล้ว ขึ้น ขึ้นละ ขึ้น ขึ้นแล้ว และศาสตร์ไปครับ supporter ใช้ไหม ยังไม่ใช้จ้ะ เออ ขึ้นมาเถอะ เองอยากทำอะไรเองทำเลย เอากันให้เต็มที่ ถ้าผมติดจี้เนี่ยผมก็ตีเขาสอง turn ตายนะ ผมไม่จำเป็นต้องหนีนะครับ ตีได้เรื่อยๆครับ เขาตีห้าสิบผมก็ฮิวกลับขึ้นมาได้ครับ ไม่กลัวอยู่แล้วนะฮะ เรียบร้อย จี จี นะฮะ คุณลองไปใช้แล้วกันครับ คือ Charizard เวอร์ชันนี้โหดมากนะครับ มันกลับมาแบบยิ่งใหญ่สุดขีดนะครับ จริงๆ Charizard เวอร์ชันนี้เก่งมากนะ มันมีแบบอีการ์ดเวอร์ชันใหม่ของ Charizard ร่างหนึ่งร่างสองครับ คือร่างหนึ่งร่างสองมานี่ดีมากนะครับ ทำให้แบบมือบอดคุณก็ยังพอถูไถไปได้นะครับ แต่ว่าอย่างที่บอก ถ้ามันบอดหนักๆแบบขึ้นแต่นกไฟอย่างเดียวเลย อันนี้คุณคุณยอมเข้าไปเถอะ คุณทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วนะครับ แต่ถ้ามันขึ้นยังไม่เก่งครับ มันก็ยังตีได้นะครับสองจี้ตีสี่สิบก็ยังได้อยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นคุณลองไปปรับแก้ปรับใช้ดูแล้วกันครับ คลิปนี้และหลักทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้ ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีครับ